สวัสดีค่ะปลาดาวชวนสวยค่ะ วันนี้หนูจะชวนทำชุดชั้นในนั่นเองค่ะ
ชุดชั้นในอันนี้เรียกว่า
เกาะอกค่ะ แต่ว่าหนูมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องนั้นน่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชุดชั้นในค่ะ เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังเลยเริ่มเลยค่ะ คือตอนนั้นนะคะ หนูมีการแสดงที่โรงเรียนค่ะ ที่โรงเรียน แล้วตอนนั้นน่ะค่ะ ชุดอะค่ะ มันก็คัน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 ตรงหน้าอกอะค่ะแล้ว
เป็นชุดฟูฟูเนาะชุดราตรีฟูฟู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วตอนนั้นนะคะ หนูอะค่ะ ก็เลยไปถามแม่ว่า หนูก็เลยไปถามแม่ว่าถ้าใส่เสื้อกล้ามมันก็ไม่สวยละสิ ลุงโท ลุงหนูก็เลยบอกว่า ก็เอากางเกงในอะค่ะ นี่ค่ะกกน.
สาธิตค่ะวันนี้เราจะมาสาธิต
เอากกน.มาอย่างนี้ค่ะกกน.แบบนี้นะคะ ไม่ใช่แบบสามเหลี่ยมอย่างนี้ค่ะ แบบอย่างนี้ค่ะ เราก็มาตัดตรง
ต้องมาทำอะไร
เอามาทำอะไรเหรอคะเอามาตัดตรงเป้าตรงนี้ค่ะ
ฟึบ
พอตัดได้แล้ว เพื่อมันมีรูเพราะว่าเราจะได้ใส่เข้าไปมาเป็นเกาะอกมาถึงตรงนี้ได้ค่ะ อยากดูไหมคะว่าพอทำเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวหนูทำให้ดูเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่กางเกงตัวเดิมนะคะ อันนี้เป็นตัวที่หนูใส่
นี่ตรงนี้คือที่หนูตัด
ใช่ค่ะ ตรงนี้คือที่หนูตัด
ค่ะมันก็ ค่ะ
เปรียบเทียบกันอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ตรงเป้า
มันก็เลยกลายเป็นเสื้อชิ้นหนึ่งขึ้นมาเหมือนเป็นเสื้อเกาะอกเนาะ
ใช่
แล้วทีนี้ยังไงต่อคะพอเรามาสวมใส่เป็นทับข้างในแล้วเราก็มาใส่เสื้อผ้าสวยๆได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เสื้อผ้าสวยๆแบบเสื้อผ้าเกาะอกค่ะ
ทีนี้แต่งตัว แต่งตัวเลยค่ะแต่งตัว
ค่ะ
พี่ประวานผูกเชือกให้น้องหน่อย พี่ประวานมาเร็ว
ค่ะ
ประวานจัดเสื้อข้างหลังให้น้องด้วยลูกเสื้อสีชมพู ปลาดาวยืนตรงๆก็ได้จ้ะ ยืนตรงๆลูก
เดี๋ยว
เชือกไปไหน
พี่วาน
พี่วาน พี่วานผูกเชือกให้น้องลูก
เดี๋ยวพอผูกเสร็จได้ยืนกับปลาดาวแป๊บนึงนะ
ทำไมอ่ะ
มี บอกผู้ชมเขา
บอกว่า
ไม่บอกเธอแต่จะบอกผู้ชม
ค่ะ
ปลูกได้แล้ว นี่คือพี่ของหนู พี่ของหนูเขาก็ไม่ชอบให้หนูกอดเลยหนูก็เลยเกิดเมเทน
โอเคโชว์เรื่องชุดสวยแล้วเสร็จแล้ว
เป็นไงคะ อย่าลืมกด นี่เลยค่ะ แล้วก็ พอจบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้ก็
จบการสาธิต
มี
ทำเสื้อเกาะอก
ใช่ค่ะ จบการสาธิตทำเสื้อเกาะอก วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาดูหนูค่ะ แล้วก็บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณค่ะ